สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกครับ มากันอีกแล้วนะเพราะว่าผมเปลี่ยนทุกวันนะ คันนี้เป็น เอช อาร์ วี นะครับ มีปัญหาเรื่องไฟ check engine โชว์นะครับ ทางอาร์ทท่อซิ่งทำเอาเครื่องสแกนโค้ดเนี่ยอ่านก่อน ดูดีว่าโค้ดที่ไฟขึ้นที่เครื่องขึ้นเนี่ยแปลว่าอะไร ความหมายก็คือท่อ catalytic ตันนี่เองนะครับ ทางอาร์ทท่อซิ่งก็จัดการสวิตช์เปลี่ยนให้ cat ที่ใส่เข้าไปเนี่ยต้องเป็น cat ที่เกรดดีนะฮะ จะได้กรองมลพิษได้ดับไฟได้ใช้ได้นานนะครับ ตัวนี้ถ้าเราฝืนใช้ไปขับไปเรื่อยๆทั้งๆที่ไฟโชว์เนี่ยหนึ่งเลยรถจะกินน้ำมันนะฮะสองอัตราเร่งก็ตกแล้วสามเนี่ยถ้า cat มันเริ่มแตกเริ่มตันนะรถมันจะวิ่งไม่ได้เพราะไอเสียมันไม่ผ่านนะครับรีบแก้ไขก่อนที่จะเป็นปัญหาใหญ่นะฮะส่วนตัวนี้ cat จะอยู่ที่ตัวคอบนนะครับ ทางอาร์ทอซิ่งก็นี่ถอดมาตั้งซิปนะนะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยน cat นะครับ ก็จะจบแล้ว สนใจนะถ้าอยากได้ cat คุณภาพดีนะครับ แก้ไขปัญหาจบเรื่องท่อ cat ราคาไม่แพงนึกถึงอาร์ทท่อซิ่งครับ จบแน่นอนเรื่อง cat งานของเราเลยครับ ขอบคุณครับ